สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ วันนี้ช่องน้องใหม่ KhonThai ไกลบ้าน Memories จะมาแชร์ประสบการณ์ฝึกฝนเรียนรู้ ภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานด้วยตัวเอง ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้เก่งมากอะไร แต่ตอนที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เราต้องได้มาเรียนกับคุณครูเยอรมัน บอกตามตรงเลยค่ะว่าไม่ค่อยเข้าใจ นั่นจึงเป็นเหตุให้เราต้องหาวิธีการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเอง วันนี้เราจะมาแชร์ อี พี หนึ่ง เป็นบทสนทนาทั่วไปนะคะ ตารางตรงนี้จะเป็นตารางคำสรรพนามสำหรับใช้ Personal Pronomen นะคะคำสรรพนามจะสามารถใช้ได้ทั้งกับคน สัตว์ สิ่งของ หรือผู้ที่เรากล่าวถึง ซึ่งใน อี พี นี้เราจะใช้สำหรับคนนะคะ เพื่อนๆสามารถผันคำสรรพนามได้ตามสถานการณ์จริงเลย ว่าเราพูดคุยอยู่กับใคร ถ้าเป็นกับคนที่ไม่รู้จักเจ้านายหรือคนที่ไม่สนิท ใช้คำที่เป็นทางการนะคะ แต่กับคนที่สนิทด้วยใช้ไม่เป็นทางการได้ค่ะ ติดตามชมได้ค่ะ
Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า Guten Tag สวัสดีตอนกลางวัน Guten Tag สวัสดีตอนกลางวัน Guten Abend สวัสดีตอนเย็น Guten Abend สวัสดีตอนเย็น Wie ist Ihr Name? Wie ist dein Name? คุณชื่อว่าอะไร Wie ist Ihr Name? Wie ist dein Name? คุณชื่อว่าอะไร Mein Name ist ฉันชื่อว่า บอกชื่อเราได้เลยค่ะ Mein Name ist ฉันชื่อว่า บอกชื่อเราได้เลยค่ะ Wie alt sind Sie? Wie alt bist du? คุณอายุเท่าไหร่ Wie alt sind Sie? Wie alt bist du? คุณอายุเท่าไหร่ Ich bin vierzig Jahre alt. ฉันอายุสี่สิบปี Ich bin vierzig Jahre alt. ฉันอายุสี่สิบปี Woher kommen Sie? Woher kommst du? คุณมาจากประเทศอะไร Woher kommen Sie? Woher kommst du? คุณมาจากประเทศอะไร Ich komme aus Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย Ich komme aus Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย Haben Sie Kinder? Hast du Kinder? คุณมีลูกไหม Haben Sie Kinder? Hast du Kinder? คุณมีลูกไหม Ja, ich habe eine Tochter. ใช่ ฉันมีลูกสาวหนึ่งคน Ja, ich habe eine Tochter. ใช่ ฉันมีลูกสาวหนึ่งคน Ja, ich habe einen Sohn. ใช่ ฉันมีลูกชายหนึ่งคน Ja, ich habe einen Sohn. ใช่ ฉันมีลูกชายหนึ่งคน Nein, ich habe keine Kinder. ไม่ ฉันไม่มีลูก Nein, ich habe keine Kinder. ไม่ ฉันไม่มีลูก Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Ich wohne in Stuttgart. ฉันอาศัยอยู่ในสตุตการ์ด Ich wohne in Stuttgart. ฉันอาศัยอยู่ในสตุตการ์ด Wie geht es Ihnen? คุณเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม Wie geht es Ihnen? คุณเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม Mir geht es gut. Und Ihnen? ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ Mir geht es gut. Und Ihnen? ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ Mir geht es nicht so gut. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ Mir geht es nicht so gut. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ Tut mir leid. Wieso? แย่จัง โทษที ทำไมเหรอ Tut mir leid. Wieso? แย่จัง โทษที ทำไมเหรอ Ich bin krank. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย Ich bin krank. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย Ich muss zum Arzt gehen. ฉันจำเป็นต้องไปพบหมอ Ich muss zum Arzt gehen. ฉันจำเป็นต้องไปพบหมอ Ich hoffe, dass es Ihnen schnell wieder besser geht. ฉันหวังว่าคุณจะดีขึ้นในเร็ววันนี้นะ Ich hoffe, dass es Ihnen schnell wieder besser geht. ฉันหวังว่าคุณจะดีขึ้นในเร็ววันนี้นะ Sie müssen sich schonen. Du musst dich schonen. คุณควรได้รับการพักผ่อน Sie müssen sich schonen. Du musst dich schonen. คุณควรได้รับการพักผ่อน Gute Besserung. หายดีเร็วๆนะ Gute Besserung. หายดีเร็วๆนะ Danke. ขอบคุณ Danke. ขอบคุณ Danke schön. ขอบคุณมาก Danke schön. ขอบคุณมาก Herzlichen Dank. Vielen lieben Dank. ขอบคุณมากจากใจ Herzlichen Dank. Vielen lieben Dank. ขอบคุณมากจากใจ Sehr gerne. ด้วยความยินดี Sehr gerne. ด้วยความยินดี Ich freue mich. ฉันดีใจมาก Ich freue mich. ฉันดีใจมาก Ich auch. ฉันเช่นกัน Ich auch. ฉันเช่นกัน Auf Wiedersehen. แล้วพบกันอีกนะ Auf Wiedersehen. แล้วพบกันอีกนะ Natürlich. แน่นอนอยู่แล้ว Natürlich. แน่นอนอยู่แล้ว Hab einen schönen Tag. ขอให้มีวันที่ดีนะ Hab einen schönen Tag. ขอให้มีวันที่ดีนะ Hab einen schönen Abend. ขอให้มีตอนเย็นที่ดีนะ Hab einen schönen Abend. ขอให้มีตอนเย็นที่ดีนะ Danke gleichfalls. Danke schön ebenso. ขอบคุณมาก เช่นกันนะ Danke gleichfalls. Danke schön ebenso. ขอบคุณมาก เช่นกันนะ Viel Glück. โชคดี Viel Glück. โชคดี Schlaf gut. นอนหลับฝันดีนะ Schlaf gut. นอนหลับฝันดีนะ Tschüss. Bye. Tschüss. Bye.
เราหวังว่าการแชร์ประสบการณ์การเรียนรู้ภาษาเยอรมันด้วยตัวเองของเราจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกฝนและเรียนรู้ภาษาเยอรมันด้วยตัวเอง สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รับชม อี พี ต่อไปได้นะคะ